เฮ้ย สวัสดีค่ะ มาม่าโอจากร้านเซย่าช็อปนะคะ วันนี้มาม่าโอมากับชวิงพัสดุกล่องหนึ่งนะคะ มาจากประเทศฮ่องกงกล่องพัสดุใบนี้นะคะ เป็นสินค้าที่ป๊าป๊าเซนแอบสั่ง แล้ววันนี้เขามาส่งแล้วมาม่าจับได้ ก็เลยเอามาแกะซะเลยป๊าป๊าบอกว่ายังไม่เคยเห็นในเมืองไทยนะคะ ก็เลยมาแกะให้น้องๆดู นี่คือตัวนี้ค่ะไอ้ น่ารักใช่ไหมล่ะ ชื่อว่าบอนบอนแคทค่ะ เป็นของประเทศฮ่องกงนะคะไอ้มีสองสี เดี๋ยวให้ดูแพ็กเกจก่อน นี่ค่ะ เขียนว่าบอนบอนแคทนะคะ ข้างหลังก็จะเป็น เขียนว่าบอนบอนแคทข้างบนนะคะ เป็นของบริษัท Popular Box เอช เค ก็คือฮ่องกงนะคะ พอแกะออกมาแล้ว นี่จะเป็นแมวนะคะ ตัวสีครีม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 ไม่ใช่ครีมเนาะ ตัวสีเทาๆ อยู่บนลูกบอลชมพูฟ้านะคะ และข้างหลังก็จะเขียนว่า Popular อย่างนี้ เห็นไหมคะ ส่วนตัวสีเหลืองนะคะ ก็จะอยู่บนลูกบอลสีเหลืองฟ้า และข้างหลังก็จะเป็นโลโก้ Popular เหมือนกัน เรามาพิสูจน์กลิ่นกันนะคะ อืม จะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆ นี่ เฮ้ย กลิ่นไม่เหมือนกัน อันนี้จะหอมหวานๆ อันนี้จะหอมอ่อนๆ ความสโลว์นะคะ นี่มันนุ่มมากเลยอะ น่ารักอ่ะ เอาตัวนี้มั่งตัวนี้มั่ง นี่ ก็เหมือนเดิมนะคะ มาม่าโอคงต้อง จิกไปหนึ่งคอลเลกชันนะคะ เพราะว่าน่ารักอะถูกใจ ก็คือถ้าคอลเลกชันไหนเนี่ยมาม่าชอบ มาม่าก็จะเก็บสะสมเหมือนกัน ลูกตาเป็นรูปดาวด้วย เป็นรูปดาวทั้งคู่เลย ตอนนี้นะคะน้องเซย่ากำลัง ตาแดง <laughs> เพราะน้องเซย่าง่วงนอนแล้วนะคะ ใช่ไหม น้องเซย่าจะพาน้องแมวไปนอนด้วยปะ เดี๋ยวมาม่าโอจะไปจัดการป๊าป๊านะคะว่าสั่งอะไรมาใหม่อีกแล้วไม่บอก วันนี้ต้อง
ไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สวัสดี
ค่ะ <laughs>